เราต้องการที่จะมุ่งมั่นและเติบโตต่อไป เพื่อทำให้ชีวิตดิจิทัลของพวกเราทุกคนดีขึ้นเป็นอะไรที่ง่าย และก็สามารถเกิดขึ้นจริงได้นะครับ เรามี 3 core business หลักนะครับ business แรกก็คือเราทำ enterprise solution ชื่ออาจจะฟังยากแต่ว่าถ้าทุกคนลองคิดดูว่าในโลกปัจจุบันทุกธุรกิจต้องการทำ digital transformation นะครับ core business นี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถตอบโจทย์ให้กับทุกธุรกิจที่ต้องการทำ digital transformation แบบครบวงจรเริ่มตั้งแต่การเก็บข้อมูลที่มีประสิทธิภาพด้วยระบบ cloud solution หรือการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลด้วย cyber security solution การนำเอาข้อมูลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย data analytics นี่คือ core business ที่ 1 ที่เราคิดว่าเราสามารถตอบโจทย์การทำ digital transformation ได้แบบครบวงจร อันที่ 2 ก็คือเราช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการที่เราเอาแอปพลิเคชันที่ชั้นนำอย่างเช่น Oracle หรือ Veritas System ระดับโลกมาช่วย implement ให้กับทุกธุรกิจเพื่อให้ทำให้เขามีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้นนะครับและ core business ที่ 3 เรามีซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มที่เราเป็นคนพัฒนาและคิดค้นเป็นของเราเอง ซึ่งอันนี้สามารถตอบโจทย์เชิงลึกในแต่ละธุรกิจได้เป็นอย่างดี เรามีลูกค้ากระจายทั่วไปเกือบทุกๆ industry ในเมืองไทย โดยเฉพาะ industry ที่มีความสามารถในการลงทุนเรื่อง IT สูง อย่างเช่น วงการการเงิน ภาคธนาคาร ภาค insurance หรือจะเป็นภาคการศึกษา หรือกลุ่มพลังงาน ปัจจุบันมีธุรกิจใหม่ๆ ที่เริ่มมี IT spending สูงขึ้น อย่างเช่นกลุ่มของ healthcare เราก็กำลังจะเข้าไปจับตลาดตรงนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของโลจิสติกเป็นต้น อุตสาหกรรม IT ถือเป็นอุตสาหกรรมที่มีความเจริญเติบโตสูงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมา วงการธุรกิจการที่ทำให้ได้มีความสามารถเหนือคู่แข่ง เราจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ดังนั้น demand การเติบโตของอุตสาหกรรม ถ้าผมขอ refer ซึ่งเป็น research ทาง IT ชั้นนำของโลก บอกว่า Digital Transformation จะเติบโตอยู่ประมาณ 21% อีก 6 ปีข้างหน้า หรือแม้กระทั่ง IT spending ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเอง 3 ปีที่ผ่านมาก็อยู่ที่ประมาณ 15% ถือเป็นการเติบโตที่สูงถ้าเทียบกับ industry อื่นๆ อันที่ 1 เรามี solution แบบครบวงจร เราสามารถเข้าไปช่วยธุรกิจทุกไซส์ทุกขนาดทำ digital transformation ได้แบบ end to end อันนี้คือจุดแข็งซึ่งมีเพียงไม่กี่เจ้าในประเทศไทย จุดแข็งที่ 2 คือ scale ครับ scale ของ GABLE เนี่ยมี developer มากกว่า 1,000 คน ซึ่งถือเป็น scale ที่ใหญ่มีเพียงไม่กี่เจ้าในประเทศไทยนะครับ และจุดแข็งข้อที่ 3 ก็คือ experience หรือ use case ครับ เราอยู่ในวงการนี้มามากกว่า 30 ปี เรามี use case มากมายในหลากหลายอุตสาหกรรม ผลประกอบการเรามี track record ที่ดีเสมอมานะครับในช่วงโควิดเองเราไม่ได้ผลกระทบจริงๆแล้วมันอาจจะ opposite นิดนึงว่าวงการ IT ถ้าทุกคนทราบช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลูกค้าของเราตื่นตัวมากๆในการทำ digital transformation เพราะเขาคิดเขารู้แล้วครับว่าการทำงานแบบเดิมๆเนี่ยไม่สามารถทำให้เขาดำเนินธุรกิจต่อเนื่องในอนาคต มันทำให้demand ต่างๆเข้ามา โดยเฉพาะ core business ที่ 1 ที่ทำเกี่ยวเรื่องของ digital transformation เติบโตไม่แพ้กับการเติบโตของตลาดนะครับแล้ว core business ที่ 3 ที่เราทำแพลตฟอร์มที่เป็นของเราเองที่มี margin ที่สูงการเติบโตแบบก้าวกระโดด double digit มาโดยตลอดครับ เราเติบโตอยู่นอกตลาดมา 30 ปี เรามีศักยภาพในการขยายธุรกิจต่างๆ แต่โลกทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แล้ว IT กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สามารถ leapfrog ไปได้อีกเลเวลหนึ่ง จุดหมายที่ 1 เลยคือเราต้องการเติบโตแบบก้าวกระโดดต่อไป เงินระดมทุนส่วนอื่นก็อาจจะมาใช้เรื่องของเป็น working capital เพราะอย่างที่เรียนไปนะครับว่าเรามีแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ที่เป็นของเราเองที่เราอาจจะต้องใช้เงินในการไปพัฒนาต่อยอดสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วที่เหลือก็คืออาจจะใช้คืนเงินกู้ของสถาบันการเงินเพื่อลดต้นทุนภาระดอกเบี้ยบางส่วน เรามองกลยุทธ์ไว้เป็นถนน 3 สาย สายที่ 1 แน่นอนว่าเราอยากจะเติบโตจากสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเรามาโดยตลอด เรามี solution ที่ตอบโจทย์แบบ end to end ก็จริง แต่ว่าเทคโนโลยีทุกวันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องการเอาเงินทุนส่วนหนึ่งมาพัฒนาต่อยอดให้หา solution ใหม่ๆ ในขณะเดียวกันเราต้องการเข้าไป tap ลูกค้าในอุตสาหกรรมในเชิงลึกมากขึ้น เราอาจจะมีลูกค้าเกือบทุกอุตสาหกรรมแล้วก็จริง แต่ว่าบางอุตสาหกรรมเราอาจจะมี footprint ที่น้อยกว่า อีกอันนึงเราต้องการเพิ่ม margin ด้วยการพัฒนาแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ซึ่งแพลตฟอร์มพวกนี้เป็นแพลตฟอร์มที่มี margin ค่อนข้างสูงถนนสายที่ 2 เราเรียกตัวเองเป็น Tech Enabler เรามองว่านอกจากการเติบโตในฐานะเป็น doer หรือ implementer จุดแข็งที่ทำให้ value chain ตรงนี้มันขยับขึ้นไปแล้วทำให้มูลค่าเพิ่มของเราสูงขึ้น เราต้องการที่จะขยับตัวเองขึ้นไปถึงต้นน้ำเราเรียกว่าเป็น thinker มากขึ้น รวมถึงการที่เป็น trend setter เทรนด์ใหม่ๆของอุตสาหกรรม IT ในประเทศไทย ถนนสายสุดท้ายคือสายที่ 3 เรามองว่าถ้าเราสามารถเป็น thinker และ doer ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วทำไมเราจะเป็น game changer ให้กับทุกธุรกิจในเมืองไทยไม่ได้ โดยที่เราสามารถเข้าไปจับกับธุรกิจที่เป็นคู่ค้าของเราหรือเป็นลูกค้าของเราเพื่อหา new S curve ใหม่ๆ และลงทุนร่วมกันในธุรกิจใหม่ๆเหล่านั้น ผมคิดว่าถนนทั้ง 3 สายเนี่ยจะเป็นแผนการเติบโตในระยะยาวของ GABLE ที่สามารถทำให้เราเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดครับ ก็คงเป็นความเชื่อมั่นเราเป็น Tech Enabler แล้วเราก็เชื่อว่าพลังของเทคโนโลยีมันอยู่ที่การเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราหวังว่าเราจะสามารถทำให้คุณภาพชีวิตของผู้คนดีขึ้น เราสามารถช่วยธุรกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน เราสามารถทำให้สังคมของเราดีกว่าสิ่งที่เคยเป็นมา เราต้องการที่จะมุ่งมั่นแล้วเติบโตต่อไป เพื่อทำให้ชีวิตดิจิทัลของพวกเราทุกคนดีขึ้น เป็นอะไรที่ง่าย และก็สามารถเกิดขึ้นจริงได้นะครับ